สวัสดีชายชาตรีทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ Captain Part นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนลงไม่ใช่สอนนี่วันนี้ผมจะมาช่วงแรกเดี๋ยวจะเป็นรีวิวก่อนแล้วกันนะครับ mod ตัวนี้มีชื่อว่า MMAMAMJM Transport นั่นเองนะครับ mod ตัวนี้เป็น mod ยังไงนะครับ mod ตัวนี้ผมอธิบายก่อนนะว่าเป็น mod ที่เหมือนเป็นงานรับจ้างอิสระนะครับ ก็คือสมมุติเราไป ที่นายอำเภอเนี่ยเราก็จะมีงานของนายอำเภอ อย่างเช่นการล่าค่าหัวหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าแต่ถ้าเป็น เหมือนพวกร้านค้าก็จะเป็นการส่งของแล้วไปรับผู้โดยสารนะครับเหมือนโรงแรมก็เป็นรับผู้โดยสารเนี่ยผมพาไปดูดีกว่านะครับเอาเป็นว่าโอเคก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปิด Rampage นะครับหลายคนสอนเข้ามานะครับโอเค กดมาที่setting นะครับsetting แล้วก็มาที่ Extended UI นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าแล้วกดที่ Windows Manager นะครับแล้วกดติ๊กออกปุ๊บเห็นไหมมันก็จะปิดละนะครับ แล้วก็ กดออกนะครับโอเค มาต่อไปนะครับ ให้เรามาที่เมื่อเราลง mod เสร็จใช่ไหมให้เรามาที่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นคำว่า job เห็นไหมที่กดตัว G ค้างไว้โอเคกดตัว G ค้างไว้นะครับเห็นมันจะมีแบบว่าแบบไปประมาณว่าแบบรับส่งคนประมาณนี้ส่วนอันนี้ state code delivery job ก็คือเหมือนว่าส่งของนะครับ โอเค ก็เอาเกวียนไปส่งของตามเป้าหมายนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ ร้านค้านะครับก็น่าจะมีทุกเมืองนะจากที่ผมไปนะครับโอเค มาที่กดนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านซื้อแบบว่าพวกเกวียนพวกรถม้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่ supply delivery job ก็คือ ส่ง supply นั่นเองนะครับ ส่วน wagon ก็จะเป็นเหมือนส่งเกวียนนะครับ นี่ก็จะเป็นส่งเหมือนกันส่งพวกรถนี่แหละนะครับ นี่ก็จะซื้อได้นะครับ wagon นี่ก็จะเป็นที่ซื้อ รถนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ถ้าจะซื้อรถมาซื้อที่นี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นที่บาร์นะครับที่บาร์ก็มีนะครับ ที่บาร์ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแบบซื้อบริการมาช่วยคุ้มกันนะครับก็จะเป็น random custom hair อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะซื้อพวกบริการจากตรงนี้นะครับ แต่ก็ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องมาลองกันเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าธนาคารมีปะวะ เดี๋ยวขอไปดูธนาคารก่อนแล้วกัน ธนาคารไม่มีนะ ช่างแม่แล้วกันโอเค ร้านปืนเนี่ยมีคำว่า gun นะครับอ๋อ นี่เราซื้อแบบซื้อปืนได้ด้วยนะครับ ซื้อน่าจะเป็น อ๋อ ก็คือเราซื้อรถเกวียนมาแล้วใช่ไหมเราจะซื้อ minigun ได้นะครับ minigun ติดรถอ่ะ เออ นี่นี่นี่เราจะมาซื้อจากตัวนี้ได้เลยนะครับ โอ้ มีซื้อเรือด้วยนะ โอ้โห โคตรเท่ mod นี้เขาเรียกว่า mod รับจ้างอิสระแล้วกันนะ ขอเรียก AMJ Transport นะครับ มาดูที่ที่ผมชอบเล่นที่สุดก็จะเป็นของนายอำเภอนะ เพราะว่าเป็นรับจ้างมือปืนเก็บอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อุ้ย อ๋อ ไอ้นี่คือคนที่ผมจับมานะครับ ผมจำได้ อันนี้คือคนที่ผมจับมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือ job นะครับ กดไปนะครับ จะเห็นคำว่า high reward bounty นะครับ คือการล่า bounty แบบระดับสูงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ hand in undead นี่จะเป็นซอมบี้อะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมดูในรีวิวมานะครับ ส่วนนี้low reward bounty นะก็เป็นเหมือนล่าค่าหัวระดับต่ำๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะระดับสูงให้ดูแล้วกันนะครับ Take job นะครับ ได้ 44 เหรียญนะครับ โอเค let's go โอเค เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยให้เราออกมาข้างนอกใจเย็นดี นะครับเมื่อเรากดมาข้างนอกนะครับเราก็จะเห็น ตรง job ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาเป็นราคาหัวนะครับ ให้เรามาที่จุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน let's go โอเคครับผมก็มาที่ราคาหัวเรียบร้อยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นที่เก่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีตลอดไปหรือเปล่าแต่ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือไม่มีมันหมดเลยนะก็ผมเล่นเรื่อยๆก็มันจะ respawn เรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นชื่อใหม่ๆนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสไลเดอร์เอาไม่สไลด์นี่ว่าไม่ใช่ม้า แล้วจะเห็นคนนะครับ ถ้าให้เทียบเนี่ยเราก็จะเห็นคนนะครับ เห็นคนแบบว่านั่งดีดกีตาร์อะไรเนี่ยสมจริงนะครับสมจริงสมจริง นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มาดีดกีตาร์กับมันนะครับเราจะมายิงมันนะครับ โอเค ทักทายด้วยลูกกระสุนปืนไหมครับ Hello man what the fuck ปับ โอ้โห เฮ้ยใจเย็นดีวะ ยิงไปครับยิงไป ยิงไปครับไม่มีวันหมดครับ เยอะนะครับเยอะนะตัวละครในนี้ เยอะนะมีข้างในอีกเยอะเลยโอ้มีข้างบน <laughs> เฮ้ย what the fuck ใครออกมาเท่ากับตายนะจ๊ะ ยิงไป ยิงไปดิเฮ้ยหลังเข้า ใจเย็นพ่อหนุ่มเลือดร้อนเป็นไง เยโต ยังไม่หมดอีกเหรออ๋อมันมีมากำลังเสริมอีกนะ แบบว่าแก๊งใหญ่อะไรประมาณนี้ใช่ปะ เออ ยิงนี่ จริง ยิงอีกยิงอีกนะครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ กักฝีมือไงแบบว่าเล่นเก่งไงแต่ว่าเล่นจนเยอะแล้วไง กักฝีมือไงเข้าใจปะ โอเคไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรของมันนะฮะ มาแค่นี้หรอฮะสู้จอนชาวไร่ไม่ได้เลยเนี่ย ต่อไปนะให้เราหาชื่อที่มันแปลกเพื่อนอ่ะนี่ก็จะเป็นวิวิเล่น เมกเดลบี้นะครับ <laughs> อ่านไม่ออกให้เราเอาหยิบเชือกมานะครับจากนั้นมันจะมีคำว่าจับนะครับก็จับเลยนะครับหยิบเชือกมาก่อนนะครับถ้าไม่หยิบเชือกเนี่ยจะไม่ได้นะครับ แล้วตัวละครเราก็จะทำการมัดนั่นเองนะครับ จึ๊บนะครับ เฮียนี่ถ้ากูอุ้มมันกลับได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะครับตรงที่เรากลับไปที่ในอำเภอนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ก็เรากลับไปที่วาเลนไทน์นะครับรับ quest เมืองไหนก็กลับเมืองนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน let's go โอเคครับผมก็มาถึงที่นี่เลยครับก็ผมขี่ม้ามานะครับ <laughs> ไม่ได้โกหกจริงๆจริงๆนี่ครับแล้วก็จะ เอาคนมาไว้ในนี้นะครับ เอาคนมาไว้ในกรงนะครับกรง มึงทำผิดนะมึงก็ต้องรับกรรมสิ ไป มีแอนิเมชันมี cutscene ด้วยนะครับจีเดอร์เอาเรื่อง เอาว่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ไปรับตังค์จาก sheriff นะครับนายอำเภอนะครับ sheriff ก็จะหยิบตังค์ให้ในอย่างนี้นะครับเยโดเอาเรื่องว่ะเป็นไงสุดยอดปะ ผมว่า mod ตัวนี้มันแบบเหมือน mod ที่อยู่ในเกมนะมันไม่ใช่ mod หรอก มันเหมือนที่อยู่ในเกมมากกว่านะครับโอเคก็ เดี๋ยวไปดูวิธีลงกันเลยนะครับก็ let's go โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงกันเลยนะครับวิธีการลงเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูคลิป ลง mod พื้นฐานก่อนนะฮะนั่นเองนะครับก็ไปดูแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะครับโอเคเมื่อดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod นี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคนะครับไม่ต้องติดตามถ้าไม่พอใจไม่ต้องติดตามผมนะครับแค่อยู่กับผมตลอดเวลาก็โอเคแล้วนะครับเย็ด What the fuck ให้มาที่ MAJ Tattoo Transport นะครับเอาว่าช่างมาแล้วกันนะครับกดไปที่ตัวนี้ mod ตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าอัปเดตถี่มากๆนะนี่อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 24พฤศจิกาเลยนะโอ้โหโคตรโคตรโคตรอัปเดตอะ อะไรวะ <laughs> ช่างมาแล้วกันนะครับโอเค ช่วงนี้ก็ไปติดThe Witcher หน่อยนะครับอาจจะแบบหายไปหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะที่ด้วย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 ครับโอเค <laughs> กดดาวน์โหลดมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ starting second เอโด โลที่ <coughs> โอเคนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรมากครับกดเข้าตัวเกมมันเลยนะจ๊ะ ตัวเกมเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวเกมแท้จะดีกว่านะเพราะว่า mod Red Dead เนี่ยส่วนมากมันจะใช้ mod ที่เวอร์ชันใหม่นะครับประมาณนี้นะแต่ว่า ผมมีคนรู้จักผมที่ว่าเล่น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 เถื่อนแล้วก็ให้ผมลง mod ให้ลงไม่ติดนะครับ ผมแนะนำเป็นเกมตัวแท้ดีกว่านะครับเพราะว่า เกมค่ายนี้ของเขาดีจริงนะครับของเขาดีจริงค่ายเนี้ย โอเคนะครับเพศการลากลงมาใส่เลยครับ โอเคลากลงมา let's go do it ปึ๊บ สำหรับคนที่อยากให้เกมมันท้าทายขึ้นให้มันมีอะไรที่มันแพงขึ้นเนี่ยให้มาที่ AMJ Transport นะครับ นะครับเราก็จะเห็นเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นค่าของเงินนะครับประมาณนั้นนะก็เนี่ย payment ก็เราต้องจ่ายเท่าไหร่ประมาณนี้ เนี่ยตรงนี้ก็ จะเป็นราคาของรถนะครับโอ้ย <coughs> เสียงแหบ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็วิธีการลงก็เสร็จแล้วนะแต่ว่า ใครที่ไม่ติดก็ย้อนไปดูพื้นฐานแล้วก็ดูแบบละเอียดยิบยิบเลยนะครับก็บางทีเนี่ยทุกคนอาจจะข้ามขั้นตอนไปนะครับก็ไปดูให้ดีนะครับผมเป็นคนที่พูดสลับไปสลับมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ไปดูก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไม่ต้องกดแชร์หรอกนะครับหรือจะกดแชร์ลงไปใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้าใครแชร์ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกดติดตามก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับกดไลค์ก็ขอบคุณนะครับก็ สำหรับใครที่อยากให้ลง mod อะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์มานะครับแต่ว่าผมมี mod ในใจอยู่แล้ว มี mod ในใจอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเจอกันอีกไม่นานนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ ก็ไปละนะครับ ไปแล้วครับ